สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็เป็นการทำนายดวงชะตาพื้น นะคะพื้นดวงของชาวราศีกันย์นะคะสามารถดูได้ตลอดชีวิตค่ะเพราะเป็นการดูนะคะตามความหมายของดวงดาวนะคะที่อยู่ประจำของราศีกันย์นั่นเองซึ่งส่งผลต่ออิทธิพลของอุปนิสัยนะคะนิสัยใจคอของชาวราศีกันย์นั่นเองการดู ดวงลักษณะแบบนี้นะคะส่วนใหญ่เป็นการดู เรื่องของนะคะพื้นชะตาในลักษณะของนิสัยที่ส่งผลต่อชีวิตของเรานั่นเองนะคะเพราะดวงดาวนะคะที่มีอยู่ในประจำราศีหรือเป็นดาวที่มีอิทธิพลนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นเรื่องนะอุปนิสัยจริตนะคะ การตัดสินใจอะไรต่างๆของเราค่ะความคิดความรู้สึกการกระทำของเราส่วนใหญ่ล้วนแล้วเกิดจากนะคะเกิดจากอิทธิพลของดวงดาวนะคะซึ่งดวงดาวก็จะให้ความหมายผ่านตัวเลขว่ามีอุปนิสัยแบบนี้มีชีวิตแบบนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนะคะมันอยู่ที่อุปนิสัยของเราฉะนั้นโหราศาสตร์นะคะทุกแขนงมักจะพูดถึงดาวประจำนะคะราศีดาวประจำปีดาวประจำ ของดวงวันเกิดนั่นเองซึ่งจะส่งผลต่ออุปนิสัยฉะนั้นค่ะการดูโหราศาสตร์แบบตลอดชีวิตของชาวราศีกันย์วันนี้บอกก่อนนะคะมันเป็นเพียงการเก็บสถิติเท่านั้นและเป็นลักษณะอุปนิสัยพื้นดวงนะคะซึ่งเพื่อนๆสามารถดูได้และนะคะเอามาประกอบในการวิเคราะห์ค่ะว่าเรามีอุปนิสัยลักษณะแบบนี้หรือไม่มี นะข้อดียังไงข้อเสียยังไงเหมือนกับเป็นการนะคะส่องกระจกตัวเองค่ะนะคะและเราก็มาทบทวนหากเรามีจุดดีนะคะเขาเรียกว่าจุดเด่นนะคะเราก็นำจุดนี้ค่ะที่เป็นจุดแข็งของเราเอาไปใช้ บ่อยๆเอาไปสร้างความสำเร็จให้กับเราทุกด้านในชีวิตของเราค่ะแต่เมื่อเราดูแล้วนะคะมันเป็นจุดด้อยจุดที่ไม่ดีหรือจะเรียกว่าเป็นพลังลบในตัวของเราค่ะและเรามีนิสัยแบบนี้อยู่ด้วยนะคะก็ให้ไปพิจารณาดูค่ะไปปรับไปแก้ค่ะนะคะถ้าเรามีอุปนิสัยลักษณะแบบนี้นะคะมันก็จะมีทั้งนะคะด้านบวกด้านลบนั่นเองมนุษย์ทุกคนค่ะมีเหมือนกันคือนะคะอุปนิสัยจะมี2ด้านเสมอก็คือด้านที่ดีเขาเรียกว่าด้านแข็งค่ะจุดที่เด่นนั่นเองส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือด้านที่อ่อนหรือ จุดด้านลบของเรานั่นเองฉะนั้นมันมีสองด้านอยู่ที่เราค่ะนำเอาส่วนไหนไปใช้มากที่สุดถ้าเรานำส่วนที่เป็นด้านบวกด้านจุดแข็งเราก็มักจะประสบความสำเร็จนะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาแต่หากเรานำ จุดที่เป็นด้านด้อยหรือข้อเสียของเราหรือจะเรียกอีกอย่างคือด้านลบของเราเอาไปใช้มากเกินก็ส่งผลด้านไม่ดีให้กับเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งไม่ดีเข้ามานี่คือวิทยาศาสตร์นะคะธรรมะสอนเรื่องจิตค่ะจิตคือตั้งแต่ความคิดความรู้สึกเราส่งผลเป็นการกระทำและผลลัพธ์นี่คือธรรมะ ธรรมะจึงมุ่งเน้นสอนให้เราควบคุมจิตเราให้อยู่นะคะคือให้มีสติอยู่กับปัจจุบันนั่นเองนะคะถ้าเราไม่ควบคุมสติเราไม่อยู่กับปัจจุบันนั่นหมายความว่ายังไงชีวิตเราเป็นไปตามกรรมค่ะกรรมในที่นี้คือการกระทำของเราสร้างแบบไหนเราก็จะเจอแบบนั้นและวิทยาศาสตร์ในยุคควอนตัมฟิสิกส์นะคะที่มีการค้นคว้าวิจัยเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วโดดเด่นมากจริงๆมีผลการวิจัยมายาวนานแล้วแต่มาโด่งดังเพราะนักวิทยาศาสตร์ค่ะเอามาเผยแพร่นั่นเองมาเขียนหนังสือบอกผู้คนนั่นเองนะเรื่องคลื่นพลังงานดึงดูดภายในตัวมนุษย์นั่นก็คือคลื่นกระแสความคิดและคลื่นอารมณ์ความรู้สึกค่ะส่งแบบไหนเราจะดึงดูดสถานการณ์ผู้คนสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของเราตามนั้นและนี่แหละคือกฎแห่งเหตุและผลหรือกฎแห่งกรรมค่ะ กรรมมันเกิดขึ้นตั้งแต่ความคิดของเราเลยกระแสความคิดของเราค่ะและกระแสของอารมณ์ความรู้สึกแรงสั่นสะเทือนของเราค่ะฉะนั้นสิ่งที่เราเจอในวันนี้ค่ะเพื่อนๆที่มาดูโหราศาสตร์ดิฉันเชื่อว่าคนไทยเราแทบจะ 90% ไม่เคยรู้เรื่องวิทยาศาสตร์เหล่านี้และไม่เคยรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดอาจจะเคยได้ยินคำว่ากฎแรงดึงดูดนะคะแต่ไม่ได้สนใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกับชีวิตเราหรือไม่บอกได้เลยค่ะกฎแรงดึงดูดมันคือวิทยาศาสตร์ค่ะมันคือธรรมะที่เราชาวพุทธได้ยินกันนั่นแหละธรรมะที่สอนให้นั่งสมาธิควบคุมความคิดอยู่กับปัจจุบันหยุดคิดปล่อยวางนั่นคือธรรมะที่สอนเรื่องปล่อยวางคือปล่อยวางความคิดเราไม่คิดอดีตไม่คิดอนาคตไม่คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เพราะสิ่งที่เราคิดส่วนใหญ่เราคิดเรื่องลบๆค่ะเรื่องที่ไม่ดีนั่นเองพอเราคิดไม่ดีเราก็ดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตนี่คือธรรมะที่สอนอยู่และวิทยาศาสตร์เขาไปวิจัยค้นคว้าเจอว่ามันสอดคล้องกับหลักจิตวิญญาณธรรมะที่สอนกันอยู่ค่ะเพราะคลื่นแรงสั่นสะเทือนของเราที่ส่งออกไปคลื่นกระแสความคิดความรู้สึกเนี่ยแหละมันไปดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของเรานี่คือวิทยาศาสตร์ทำไมดิฉันต้องเอามาพูดกับโหราศาสตร์ เพราะโหราศาสตร์ มันมีมาพร้อมกับจิตวิญญาณค่ะมาก่อนวิทยาศาสตร์โหราศาสตร์มันเป็นการเก็บสถิติของมนุษย์ค่ะ นะคะเก็บพฤติกรรมของมนุษย์นะคะผ่านตัวเลขผ่านดวงดาวเป็นสถิตินั่นเองและมนุษย์ค่ะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะเดินตามดวงดาวค่ะนะคะหมายความว่ายังไง ไม่ควบคุมความคิดนั่นเองเมื่อไม่ควบคุมความคิดชีวิตเราจึงเป็นไปตามกรรมเขาก็เลยเก็บสถิติว่าคนส่วนใหญ่ เกิดนะคะเกิดราศีกันย์มีนะคะมีดาวที่ส่งผลต่อชีวิตหรือมีอิทธิพลต่อชีวิตค่ะเป็นดาวประจำตัวก็คือดาวพุธค่ะนะคะซึ่งดาวพุธมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีนั่นเองข้อไม่ดีของดาวพุธเนี่ยนะคะนั่นคืออะไรนะคะของดาวพุธนะคะเดี๋ยวเราไปรู้ความหมายของดวงดาวกันค่ะและนะคะ อิทธิพลของดวงดาวส่งผลต่อชีวิตของชาวราศีกันย์กันแบบไหนบ้างนะคะฉะนั้นนะคะที่ดิฉันต้องนำหลักของธรรมะและวิทยาศาสตร์มาเกี่ยวข้องด้วยเพราะตำราที่ดิฉันนำมาประกอบในการทำนายวิเคราะห์ดวงชะตา แบบพื้นดวงนะคะพื้นดวงหมายความว่าดาวประจำตัวของราศีกันย์เขาเรียกว่าพื้นดวงนะคะเพราะดาวนี้มันจะอยู่ประจำกับราศีกันย์เลยมันไม่ไปไหนค่ะแต่หากเราไปดูนะคะราศีรายปีราศีรายเดือนนั่นคือดวงจรค่ะดาวที่มันจรหมุนไปตามจักรวาลนั่นเองจักรวาลบนท้องฟ้าค่ะมีดาวเยอะแยะมากมายค่ะ ไอ้ดาวกลุ่มเหล่านี้โหราศาสตร์นำเอามาประกอบในการนะคะทำนายและในแต่ละดาวก็จะมีความหมายด้วยตัวเลขประกอบนั่นเองนะคะและเวลามันมาชนกันหรือมันมานะคะมันมานะพูดง่ายๆคือมันมาอยู่ที่ราศีกันย์ก็ส่งผลต่อชีวิตของราศีกันย์นั่นเองนะคะฉะนั้นมันจะมีทุกเดือนค่ะเพราะในแต่ละวันแต่ละเดือนค่ะดาวต่างๆมันเดินรอบจักรวาลอยู่รอบโลกใบนี้อยู่นะคะเพื่อนฉะนั้นนั่นคือการทำนายแบบจรค่ะแต่สำหรับคลิปในวันนี้ไม่ใช่เป็นการทำนายแบบจรนะคะเป็นการทำนายพื้นดวงจากดาวประจำตัวของราศีกันย์ค่ะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆดูนะคะหากมันนะคะตรงใกล้เคียง <coughs> ตรงใกล้เคียง นะถ้ามันตรงใกล้เคียง และเรามีพฤติกรรมแบบนี้สิ่งไหนเป็นด้านดีเราก็นำสิ่งนั้นไปใช้บ่อยๆค่ะมันก็จะทำให้เรามีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่ถ้าไหน แต่หากมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะไม่ตรงเลยนะคะแปลว่าเพื่อนควบคุม แปลว่าเพื่อนๆควบคุมชีวิตเราได้ค่ะเพราะชีวิตมนุษย์ทุกคนค่ะสามารถควบคุมได้ฉะนั้นบางคนถึงมีชะตาชีวิตเหนือดวงดาวเหนือโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเหนือดวงชะตานั่นเองเพราะควบคุม ชีวิตเราได้จากอะไรการควบคุมก็คือการมีสติอยู่กับปัจจุบัน นะคะและก็มีสมาธินั่นแหละเราควบคุมความคิดความรู้สึกได้เราจึงเป็นคนเหนือดวงชะตานะคะฉะนั้นการทำนายมันเป็นการเก็บสถิติของคนที่ไม่ได้ควบคุมดวงชะตาเลยเดินตามดวงดาวค่ะนะคะฉะนั้นหากเรามีนิสัยลักษณะแบบนี้และเป็นด้านดีเราใช้ต่อแต่ถ้าเป็นด้านลบให้เรานะคะนำสิ่งนี้ไปประกอบในการ ปรับปรุงแก้ไขหรือระมัดระวังไปนะคะนะนั่นคือเหตุผลที่ต้องนำเรื่องวิทยาศาสตร์ธรรมะมาบอกมาแบ่งปันก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูความหมายของดวงดาวนั่นเองให้เราเข้าใจไว้นะคะเพื่อนว่าเราทุกคนสามารถเป็นคนเหนือดวงได้หากเราควบคุมชะตาของเราก็คือควบคุมความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเรานั่นเองนะคะเรามาดูความหมายของดาวนะคะที่ส่งผลต่อชีวิตของราศีกันย์ค่ะนั่นก็คือดาวพุธค่ะในโหราศาสตร์พลังตัวเลขพญานาคราชก็จะให้ความหมายดาวไว้นะคะว่าหมายถึงอะไรดิฉันจะอ่านให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะเพื่อให้เข้าใจภาพรวมคลิปนี้เหมาะกับใครบ้างคลิปนี้เหมาะกับคนที่อยากรู้ดวงชะตา พื้นดวงโดยทั่วไปว่าดาวพุธส่งผลอะไรบ้างดาวพุธมันคืออะไรดาวพุธมีความหมายว่ายังไงนะคะนี่คือคนที่อยากดูดวงโดยทั่วไปกับคนที่เป็นโหราศาสตร์มือใหม่นะคะสำหรับมือใหม่นักพยากรณ์สามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะเพราะเพื่อนๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของราศีซึ่งเราจะต้องดูว่าราศีเนี้ยมีดาวประจำคืออะไรและเราก็ต้องรู้ความหมายของดาวค่ะเพราะมือใหม่ทุกคนเลยพื้นฐานเลยต้องรู้ความหมายของดาวค่ะ ดาวนะคะเพราะจะต้องเอาไปประกอบ ในการทำนายค่ะดาวนะคะมีที่ใช้หลักๆอยู่ประมาณ10ดาวค่ะนะคะมี10หมายเลขนั่นเองนะคะดาวหรือจะเรียกว่าหมายเลขก็ได้นะคะเหมือนกันค่ะอย่างดาวพุธก็คือหมายเลข4ค่ะเรามารู้ความหมายตามตำราก่อนนะคะเพราะตำราทุกตำราส่วนใหญ่ก็ให้ความหมายนะเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะโหราศาสตร์ไทยหรือตะวันตกจีนก็จะมีความหมายของดาวเช่นเดียวกันนะคะดาวพุธค่ะหมายความถึงนะคะเป็นความหมายทั่วไปหมายถึงการสื่อสารการเชื่อมโยงภาษาตัวกลางระหว่างสองฝ่ายเป็นได้ทั้งบุคคลสิ่งของหนังสือนะคะหนังสือสัญญาณจดหมายดินสอกระดาษรวมถึงโปสเตอร์แผ่นพับใบปลิวอะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสารทั้งหมดค่ะมันสื่อถึงหมายเลข4หรือดาวพุธหมดเลยนะคะอย่างเช่นจดหมายมันก็สื่อถึงการสื่อสารดินสอก็หมายถึงสื่อสารถึงการสื่อสารและอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียก็คือดาวพุธเช่นเดียวกันแต่มันเป็นดาวพุธในยุคสมัยใหม่ค่ะเพราะตำรานี้มัน มันเขียนมาเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนะคะและครูบาอาจารย์ก็มีการปรับแก้ตามนะคะยุคสมัยนั่นเองเมื่อ10 ปีที่แล้วไม่มีจดหมายแน่นอนค่ะนะดินสอไม่มีแต่ครูบาอาจารย์ก็ปรับแก้ไขให้มันทันยุคทันสมัยถ้าไปดูเมื่อ10 ปีที่แล้วก็ใช้ใบตาลค่ะเขียนผ่านอิฐเขียนผ่านนะคะเขียนผ่านใบพัดถ้าเป็นของคนไทยเรานะคะนะวิวัฒนาการมันก็เปลี่ยนไปยุคนี้มันกลายเป็นโซเชียลมีเดียยุคนี้มันเป็นสื่อออนไลน์ฉะนั้นสื่อออนไลน์ต่างๆก็ถือว่าดาวพุธเช่นเดียวกันค่ะนะคะ บุคคลถ้าบุคคลให้นึกถึงเพศชายหรือหญิงก็ได้นะคะตำแหน่งหน้าที่การงานที่เหมาะสมก็คือโฆษกพิธีกรนักจัดรายการวิทยุบุรุษไปรษณีย์พนักงานต้อนรับนักพูดนักสื่อสารมวลชนล่ามนะคะรวมถึงการทำงานออนไลน์อินเทอร์เน็ตนะคะบล็อกเชนต่างๆอะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีมันคือการสื่อสารหมดเลยฉะนั้นนะคะดาวพุธจะสนใจนะคะคนที่มีดาวพุธอยู่ในตัวนะคะชาวราศีกันย์มีดาวพุธอยู่ในตัวก็มักจะสนใจเทคโนโลยีค่ะนะสนใจเรื่องนะคะออนไลน์มักจะชอบโซเชียลมีเดียชอบออนไลน์ชอบ Facebook นะชอบหมดเลยเพราะมันเป็นเรื่องของการสื่อสารเพราะด้วยอุปนิสัยดาวพุธเป็นคนชอบการสื่อสารค่ะเทคโนโลยีนะคะฉะนั้นการทำงานเหมาะกับกลุ่มนี้มากที่สุดค่ะและใครถามว่าฉันจะค้าขายได้ไหมฉันจะทำงานอะไรดีคุณบอกไปได้เลยค่ะเขามีเลข4อยู่ในตัวเขาทำงานออนไลน์ได้และประสบความสำเร็จด้วยนะคะเพราะมันเป็นยุคดิจิตอลออนไลน์เหมาะกับคนเลข4นะคะค้าขายก็เหมาะกับคนเลข4นะคะ ค้าขายผ่านออนไลน์ผ่านการสื่อสารการพูดคุยได้หมดเลยนะคะถ้าพูดถึงเพศก็ได้ทั้งหญิงและชายค่ะเชื้อชาติอิรักอิหร่านนะคะกัมพูชาเวียดนามลาวค่ะรูปพรรณก็คือหน้ากลมรูปร่างอวบอั่นนะคะสีเขียวใบไม้มรกตตองอ่อนค่ะแร่ธาตุก็คือแร่ปลอดค่ะนิสัยค่ะเข้ากับคนง่ายมีศิลปะในการพูดนิยมการพูดคุยการสมาคมค่ะจริตก็คือศรัทธาจริตมีอุปนิสัยเชื่อง่ายศรัทธาง่ายไม่เอาเหตุผลนี่คือข้อเสียเลยและ ทั้งข้อเสียและจุดอ่อนด้วยและอยู่ที่จริตด้วยต้องระมัดระวังนะคะเพราะจริตมันคือข้อมูลที่อยู่ที่จิตใต้สำนึกค่ะนะข้อมูลที่อยู่ที่จิตใต้สำนึกมันเก็บสะสมตั้งแต่เล็กจนโตค่ะเป็นอุปนิสัยด้วยนะคะบวกกับนะคะมันติดมาตั้งแต่ภพชาติที่แล้วนะคะไอ้พวกจริตพวกนี้ฉะนั้นมันก็มักจะส่งผลต่อชีวิตของเราค่ะเวลาเรานะคะไม่มีสติไม่ควบคุมมันจะส่งผลอะไรถ้าเรามีศรัทธาจริตมากเกินไปหมายความว่าหากเพื่อนๆไปเชื่ออะไรมากเกินไปแบบงมงายหรือไม่มีเหตุมีผลเราก็จะถูกเขาหลอกง่ายนั่นเองอย่างเช่นเราไปเสพอะไรบางเรื่องบางราวเขาหลอกว่าทำแบบนี้จะรวยเขาบอกว่าให้ซื้อสิ่งนี้มาสิจะรวยจะดีเราก็นะเราก็เชื่อเลยตรงนี้เราก็จะเสียเงินเขา บอก ให้จ่ายเท่านู้นเท่านี้เราก็เชื่อเสียเงินนะตรงนี้นี่แหละมันก็จะทำให้เกิดความเสียหายแก่เรานะคะอย่างเช่นนะคะ นะเราชอบโหราศาสตร์และปรากฏว่าร่างทรงเป็นโหราศาสตร์และเป็นร่างทรงที่ไม่ดีอีกเราก็ไปเชื่อเขาเลยเขาบอกว่าจะต้องทำสิ่งนู้นสิ่งนี้มีอักขระอยู่ในร่างกายของเราเราก็ไปเชื่อนี่คือยกตัวอย่างนะคะก็จะอันตรายมากเลยเพราะหากเราเชื่อแบบขาดสตินะคะนี่คือการยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะนี่คือจุดเขาเรียกว่าจุดอ่อนนะจุดด้านลบนะจะส่งผลต่อชีวิตของเรานั่นเองต้องระมัดระวังนะคะหากเราเชื่ออะไรง่ายเกินไปฉะนั้นนะคะเราต้องมีสติอยู่กับปัจจุบันก่อนที่จะตัดสินใจค่ะวิเคราะห์หาเหตุผลก่อนนะคะเพราะจริตเนี่ย ของดาวพุธเนี่ยหมายถึงบางครั้งค่ะขาดเหตุผลไปเลยนะคะส่วนธาตุค่ะธาตุก็คือธาตุดินนั่นเองชาวพุทธจะเป็นธาตุดินนะคะดินแบบดินเหนียวนะคะดินขาดคองนั่นเองมีสภาพที่จับต้องได้นะคะแข็งละเอียดมีรูปทรงนั่นคือความหมายของแร่ธาตุเวลาไปทำนายดวงชะตาก็มักจะนำเรื่องธาตุเอามาประกอบด้วยเพราะธาตุเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงอุปนิสัยนิสัยใจคอด้วยนั่นเองสถานที่ค่ะที่ทำไปรษณีย์สถานีวิทยุโทรทัศน์โรงพิมพ์รวมถึงสื่อเว็บไซต์ออนไลน์ได้หมดนะคะโซเชียลมีเดียได้หมดนะคะฉะนั้นทำงานออนไลน์ผ่านโซเชียล มีเดีย Facebook YouTube TikTok สำเร็จไหมสำเร็จค่ะเพราะ ดาวสี่ชอบสื่อสารและมักจะดังและมักจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะเป็นดารานักแสดงก็ประสบความสำเร็จค่ะและก็นะเป็นนักอ่านข่าวนะคะก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันอวัยวะคือปากสมองส่วนหน้าเส้นประสาทหลอดลม ลำไส้ปอดสิ่งนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะคะรสชาติละมุมละพูดง่ายๆรสชาติผสมผสานนั่นเองนี่คือความหมายของดวงดาวตามโหราศาสตร์ค่ะตามตำรานั่นเองจะให้ความหมายไว้ส่วนการจะเอาไปใช้นะคะก็เอาไปใช้ เฉพาะแต่ละเรื่องนั่นเองสำหรับผู้ที่เป็นโหราศาสตร์ก็มักจะเอาไปใช้ในการทำนายหรือประกอบในการวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์ อื่นๆเพื่อทำนายดวงชะตาของนะคะผู้คนนั่นเองนะคะเรามาดูนะคะในความหมายของราศีกันกับนะคะดาวประจำตัวค่ะส่งผลต่อนิสัยอะไรบ้างนะคะเรา มาดูกันค่ะนะคะสำหรับชาวราศีกันอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพุธหรือนะคะเทพแห่งเมอร์คิวรีนะคะซึ่งจะมีลักษณะนะโดยตำราของตะวันตกเนี่ยมักจะเอาเทพเข้ามาประกอบเสมอนะคะเพราะเทพเนี่ยจะมีอำนาจนะมีบุคลิกแบบไหนก็มักจะเอามาทำนายประกอบนะคะใน ตำราของตะวันตกนั่นเองนะคะส่วนของไทยเราค่ะนะคะดาวพุธก็จะบอกถึงนะอุปนิสัยนั่นเองนะคะฉะนั้นค่ะนะคะชาวราศี กันนะคะก็มีดาวพุธนะเป็นดาวประจำตัวค่ะและก็เป็นดาวที่ส่งผลต่อนิสัยอุปนิสัยนะคะส่งผลต่อชีวิตนั่นเองนอกจากนี้ค่ะดาวพุธเนี่ยยังมีราศีเมถุนก็เช่นเดียวกันนะคะก็มีดาวพุธเหมือนกันนะคะและมีเทพเจ้าประจำราศีนะคะก็คือเมอร์คิวรีนะคะเป็น เทพเจ้าแห่งการสื่อสารตามตำนานของชาวโรมันนะคะมีของวิเศษเป็นรองเท้าและหมวกมีปีกถือเป็นตัวแทนของอุปนิสัยที่รู้จักปรับตัวยืดหยุ่นและใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์นะคะบุคลิกของผู้ที่เกิดภายใต้ราศี นี้นะคะเป็นคนที่ทำตามแนวคิดและศีลธรรมตามแบบที่สอดคล้องกับสังคมในยุคสมัยใหม่พูดง่ายๆเป็นคนที่ทันสมัยทันกระแสค่ะและมักจะเป็นคนติดตามเทรนอยู่ตลอดเวลากระแสอะไรมีเขาทันสมัยหมดค่ะเขาจะมีมุมมองความคิดหัวสมัยใหม่นั่นเองนะคะมีแนวโน้มที่นะคะอาจตรงนี้ต้องระวังนะคะด้านเขาเรียกว่าด้านลบนั่นเองด้านที่ต้องระวังนะคะก็คือการขี้กังวลคิดมากนั่นเองไม่ชอบอยู่นิ่งและอยู่เฉยๆเป็นเวลานานๆเนี่ยไม่ชอบเลยนะคะเป็นลักษณะบุคลิกของเทพเจ้าของชาวโรมันนั่นเองนะคะเมอร์คิวรีเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสารและมีสติปัญญาซึ่งมีส่วนนะคะสัมพันธ์ต่อจิตใจนะคะผู้ที่อยู่ในราศีกันนะคะนิยมใช้สติปัญญามากกว่านะสัญชาตญาณนะคะมีความอ่อนโยนร่าเริงเบิกบานตามธรรมชาติเช่นเดียวกับเด็กเล็กๆมีความสามารถในการดูคนและยังสามารถจูงใจคนให้ทบทวนทัศนคติและความเชื่อของตนเองนะคะใหม่ๆได้ด้วยคนราศีกันเป็นคนนะคะว่าง่ายนะคะ ไม่ค่อยแข็งข้อถือเป็นตัวอย่างของการเริ่มต้นและเปลี่ยนแปลงใหม่ๆได้เสมอในด้านระบบของร่างกายดาวพุธเชื่อมโยงกับระบบทางความคิดสติปัญญารวมถึงต่อมไทรอยด์นั่นหมายความว่าข้อดีของดาวพุธเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมีสติปัญญาที่ดีนะคะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับราศีนี้ก็คือนะคะถ้าพูดถึงดอกไม้ก็ดอกลิลลี่นะคะดอกต้นเฮเลนัสนะคะ วอลนัทและก็ผลไม้ก็คือแครอทค่ะนกสุนัขพันธุ์เกฮาวนะคะนะสุนัขก็เป็นสายพันธุ์ที่สามารถเลี้ยงดูได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นสายพันธุ์ของฝรั่งนะคะเราเลี้ยงสุนัขได้หมดนะคะส่วนกลุ่มโลหะที่ใกล้เคียงกับราศีของกันก็คือปลอดค่ะส่วนอัญมณีนะคะก็คือบุตรลาคำนะคะแล้วก็หินโมลานะคะและพลอยนะคะ พลอย อะความาลินนะคะสำหรับคนที่ชอบเรื่องอัญมณีก็ลองไปดูนะคะวันที่เหมาะสมก็คือวันพุธนั่นเอง สีที่ถูกโฉลกนะคะก็คือสีเหลืองอมส้มค่ะสีของท้องฟ้าได้หมดเลยสีของ กายแสงแดดที่นะคะกระทบผืนน้ำก็ได้นะคะนี่ก็คือในความหมายทั่วไปค่ะเรามาดูเรื่องของธรรมชาติของราศีกันย์บ้างนะคะราศีกันย์ที่อยู่ติดนะคะหรืออยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพุธค่ะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งจิตใจและการสื่อสารนะคะฉะนั้นคนในราศีกันย์จึงชอบการวิเคราะห์การแสดงความคิดเห็นการตัดสินใจนะคะภายนอกอาจดูเป็นคนอ่อนไหวไร้เดียงสาแต่จริงๆแล้วเป็นคนคิดนะคะเร็วและไม่ค่อยนะคะ พลาดนะคะทุกรายละเอียดราศีกันย์ยังมีลักษณะแห่งการบริการนะคะผู้อื่นด้วย นะฉะนั้นนะคุณนะถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดเป็นชาวราศีกันย์ก็มักจะเป็นคนดูแลผู้อื่นได้ดีมักจะชอบ take care คนอื่นนั่นเองนะคะช่วยเหลือคนอื่นเสมอนะคะเป็นทั้งนักฟังที่ดีและ เป็นทั้งผู้ให้คำแนะนำผู้อื่นด้วยนะคะได้อย่างเหมาะสมนอกจากนี้ค่ะยังเป็นคนชอบวิเคราะห์นะคะไปเสียทุกเรื่องทำให้บางครั้งก็ดูเหมือนจิตจะตกนะคะเหมือนคิดไปทุกเรื่องนั่นเองนะคะด้วยความชอบคิดนั่นเองชาวราศีกันย์จึงเป็นพวกนะคะ perfect นั่นเองนะคะคือที่จับข้อผิดพลาดไปเสียทุกอย่างเขาจะดูสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างต้อง perfect ค่ะก็จะหาจุดบกพร่องจุดผิดพลาดค่ะนะคะก็หาอยู่นั่นแหละนะจนกว่าเขาจะแน่ใจว่ามันไม่ผิดแล้วเขาจึงจะลงมือทำนะคะรวมถึงชอบพูดวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะคะฉะนั้นเวลาพูดเรื่องการเงินการขออภัยเวลาพูดเรื่องการเมืองหรือพูดเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็มักจะวิจารณ์ในมุมมองส่วนตัวเข้าไปประกอบด้วยเสมอนะคะลองหาวิธีนะผ่อนคลายนะคะเพราะดาวพุธมักจะเป็นคนที่คิดมากนะคะคิดวิเคราะห์มากเกินไปนั่นเองฉะนั้นสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือนะมันหาวิธีการผ่อนคลายค่ะการอาจจะเล่นโยคะก็ได้นะคะเดินจงกรมก็ได้ทำสมาธิอยู่กับธรรมชาติก็ได้นะคะทำสมาธิได้หลากหลายรูปแบบค่ะเล่นเกมก็ได้นะคะก็เป็นวิธีหนึ่งเขียนหนังสืออ่านหนังสือได้หมดเลยก็ทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นนั่นเองนะคะและหากิจกรรมทางแจ้งทำค่ะพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติเล่นกีฬานะคะ ก็จะทำให้เราค่ะมีสติอยู่กับปัจจุบันค่ะและก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นเพราะเป็นคนฉลาดอยู่แล้วนะคะสื่อสารดีอยู่แล้วก็จะไปช่วยในเรื่องการค้าการขายหรือไปช่วยการงานเรามากขึ้นด้านดีๆก็จะดึงดูดแต่ด้านดีๆให้กับเรามากขึ้นค่ะนี่คือจุดดีของนะคะ ชาวราศีกันย์นั่นเองนะคะข้อดีนะอีกอย่างหนึ่งคือชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะการช่วยเหลือคนอื่นมันก็เหมือนกับการให้สิ่งดีๆกับโลกใบนี้ก็มักจะได้รับสิ่งตอบแทนกลับมาฉะนั้นนี่คือจุดดีค่ะเรามาดูนะคะดาวที่ส่งผลต่อนะคะราศีกันย์ต่อไปค่ะดาวที่ส่งผลก็คือดาวพุธอยู่แล้วนะคะเช่นเดียวกับเมถุนนั่นเองนะคะฉะนั้นจิตนะสรุปก็คือด้านที่ดีก็คือจิตใจและสติปัญญาดีค่ะนะคะและนะคะ นอกจาก นอกจากสติปัญญาดีแล้วการสื่อสารก็ดีด้วยนะคะ แสดงออกนะคะด้วยความรู้สึกและก็เป็นนักฟังที่ดีนะคะและก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีมีเทคนิคและมีความเชี่ยวชาญหลายๆด้านนี่คือจุดดีของชาวราศีกันค่ะเป็นพื้นดวงชะตาเลยนะคะส่วนจุดข้อที่จะต้องระมัดระวังเรื่องจริตก็คือศรัทธาจริตบางครั้งก็จะเชื่อคนง่ายตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะเพื่อนนะ และเวลาเราทำธุรกิจหากเป็นนักธุรกิจก็อย่าพึ่งนะคะตัดสินใจอะไรรวดเร็วค่ะอย่าเชื่อนะผู้อื่นจนเร็วเกินไปให้ไต่ตองนะตรวจสอบดีๆแค่นั้นเองนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้านดีอยู่แล้วนะคะเพราะดาวพุธเนี่ยในตำราโหราศาสตร์ไทยค่ะจะเป็นดาวของกุศลนั่นเองเป็นดาวบวกค่ะเป็นตัวเลขดีนั่นเองฉะนั้นความหมายของโหราศาสตร์ไทยมักจะเป็นความหมายด้านบวกๆด้านดีๆนะคะ นะนี่ก็คือสำหรับราศีกันค่ะนะคะในคลิปนี้บอกก่อนนะคะเป็นการดูโหราศาสตร์พื้นฐานทั่วไปโดยอิงจากความหมายของดวงดาวเป็นหลักนะคะเพราะมันเป็นดวงดาวที่อยู่ประจำของราศีกันนั่นเองนะคะฉะนั้นนะคะหากใครดูอยู่มันตรงนะและ มีจุดแข็งอยู่เพื่อนๆก็ไปใช้นะคะถ้ามันไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะมันเป็นแค่การเก็บสถิติเท่านั้นเองส่วนถ้าใครมีจุดบกพร่องและตรงตามนี้ก็ไปแก้ไขค่ะเพราะมันเราต้องระมัดระวังนั่นเองนะคะนี่ก็คือสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะปิดท้ายด้วยพลังจิตนะคะ เพื่อนๆทุกท่านที่มาฟังดิฉันเชื่อว่ามาจากกฎแรงดึงดูดนำพามาจากเพื่อนๆสนใจโหราศาสตร์นะคะฉะนั้นค่ะวันนี้หากใครเจอวิกฤตปัญหาชีวิตอยู่ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราจะฝ่าฟันวิกฤตได้เพื่อนๆต้องเป็นคนเหนือดวงชะตาค่ะเหนือดวงดาวที่ดิฉันนำมาแบ่งปันการที่จะเป็นคนเหนือดวงดาวได้เรารู้จุดแข็งจุดอ่อนของเราแล้วเราแค่ควบคุมจุดอ่อนของเราเอาจุดแข็งของเราออกมาสร้างความสำเร็จแค่นั้นและควบคุมความคิดอารมณ์ความรู้สึกเราให้อยู่ค่ะ อารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยคือคลื่นแรงดึงดูดเราส่งแบบไหนเราได้รับแบบนั้นฉะนั้นเราควบคุมมันคืออะไรส่งเฉพาะเรื่องที่เราปรารถนาส่งเฉพาะด้านบวกๆด้านดีๆเท่านั้นเพื่อดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนี่คือวิทยาศาสตร์และคือกฎแรงดึงดูดนะคะดิฉันอยากให้เพื่อนๆคนไทยเรารู้จักค่ะเพราะคนไทยเรา 90% ไม่รู้จักเรื่องกฎแรงดึงดูดเลยดิฉัน ไปคุยนะให้กับนะหลายคนฟังไม่รู้จักเรื่องกฎแรงดึงดูดค่ะนะแต่มีคนกลุ่มหนึ่งรู้จักค่ะดิฉันเชื่อว่าคนไทยเราประมาณ 10% ค่ะน่าจะรู้จักเรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จักนะคะ วันนี้เพื่อนๆท่านใดรู้จักเรื่องกฎแรงดึงดูดร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้นะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่นับฟังจนถึงตอนท้ายของคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเป็นคนเหนือดวงชะตากันนะคะสวัสดีค่ะ ปิดท้ายด้วยนะ